สามสองหนึ่งไป
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมเม่นปุยพัฒน์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ เวลาหายไปนานพอสมควรกับ Idol Exchange เราจะมาตลุย Idol Exchange กันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ Idol Exchange ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ ปกติจะมีไอดอลทั้งสองวันนะครับ แต่ปีนี้ในเดือนเนี้ย เรา มี T-Pop มาวันเสาร์ก็เลยไม่ได้มา ผมมาวันอาทิตย์นะครับ ผมก็เลยเลือกมาวันอาทิตย์นะครับ เพื่อมาดูน้องๆวงไอดอลโชว์แล้วก็ หลายๆวงที่ได้รับชมกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูงานข้างในกันนะครับ อันนี้หลายวงก็เริ่มตั้งบูธรอเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวอนุญาตเว้นห่างนะครับ เพราะว่าเราจะอาจจะคุยไม่ค่อย รู้เรื่องนิดนึงแต่โอเคครับ วันนี้เรามีไมค์ชัดเจนนะครับ ทุกคน แล้วก็เราต้องรักษามาตรการอยู่ตอนนี้เราต้องสวมแมสตลอดนะครับ เฮ้ยแต่บางคนเขามีอันนี้เลยนั่นน่ะเขามีอ่าป้ายเชียร์ด้วยป้ายไฟด้วยโอ้ โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ เฮ้ยหยุดหยุดหยุดก่อนก็ได้หยุดก่อนก็ได้ ตัดก่อนก็ได้ไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่าเห็นนานแล้วอ่านี่ครับผล เอ ที เค ของผมจากโรงพยาบาล
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับ
อันนี้นะ ขอให้เขียนนี่ก่อนว่าเราเข้า
ใช่
อ่าพี่พีของพี่พี
ครับ
โอเคสามเข็ม ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ ทีนี้เก็บได้ ตอนนี้จะมีบางวงก็เริ่มที่เข้ามาถ่ายรูปโปรโมทวงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อ๋อเหรอแกใกล้บ้าเหรอ เอ้ยเดี๋ยวว่านอกจากมีไอดอลแล้วเนี่ยเห็นว่ามีสปอนเซอร์ด้วยของงานนี้เป็น ยู ที ซี ซี น่าจะเป็นองค์การอะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ยหลบหลบนิดหน่อย หลบหลบเขาถ่ายรูปอยู่วงอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะตอนนี้ก็คนเริ่มคับคั่งแล้วนะครับช่วงบ่ายโมงนะ แล้วก็หลายวงก็เริ่มตั้งบูธแล้วนะครับทางนี้เดี๋ยวเดินมาเลยครับมา ระวังความพิการด้วยอุ้ยคนดูเวทียังน้อยอยู่นะ คนดูเวทียังน้อยอยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วงแรกของเราที่เราเดินเข้ามานะครับ หน้างานวันนี้นะครับ ได้แก่วงอะไรครับขอแนะนำตัว วงแรกเข้ามาตอนนี้เลยกันครับ
เบอร์รี่เบอร์รี่ค่ะ เชอร์ไมนะคะ ลิลลี่เองค่ะ
อ๋อ
โอนี่นะคะ
อ๋อ
น้องแจมค่ะ
อ่าเข็มนะครับ อันนี้วงอะไรนะ
เบอร์รี่เบอร์รี่ค่ะ
มีเพลงกับเขาหรือยังครับตอนนี้
มีแล้วค่ะกำลังแต่ว่าเพลงจะลงแบบว่าตามสตรีมมิ่งต่างๆวันที่เก้านะคะ
รอวันที่เก้าพรุ่งนี้นะสิ
ใช่ ใช่แล้ว วันนี้ก็ดู stage ไปก่อนนะคะ ไม่ได้มีแค่เพลงเดียวแน่นอน
stage ขึ้น stage ขึ้นกี่โมงครับ
บ่ายสองสี่สิบห้าค่ะ
ได้รอดูแล้วก็รอดูเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ได้ถ่ายหน้าเวที
โอเคเลย
ถึงไงก็ตาม ผลงานของคุณคุณโปรโมทให้พวกเราหน่อยครับ
ก็ฝากดู stage ของพวกเราด้วยนะคะเบอร์รี่เบอร์รี่กับเพลง Bite Me ค่ะ แล้วก็อย่าลืมรอฟังตามสตรีมมิ่งต่างๆวันที่ เก้า นะคะ
วันที่เราออกอากาศเนี่ยเราเรามาวันที่แปดเนาะแต่ว่าถ้าเกิดวันที่เราไปเราเริ่มออกคลิปเนี่ย เพลงน่าจะปล่อยแล้วล่ะยังไงก็ฝาก support น้องๆเกอร์รี่เบอร์รี่นะ
เบอร์รี่เบอร์รี่
เบอร์รี่เบอร์รี่ <laughs> วงใหม่นะเสียพวกผมอาจจะไม่คุ้นเคยโอเคเอารับแขกหน่อยคุณครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันวงต่อไปนะ เอาล่ะตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Idol Exchange ตอนนี้รอบ สิบสี่นาฬิกาเนาะ เห็นว่าหลายวงก็เริ่มมาในแล้วนะเขา <coughs> เขามาเริ่มมาบูธกัน จำบูธแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวนึงเดี๋ยวรอหลบรถหน่อยอ่ะ สวัสดีครับพี่อ้าวพี่พี่นัทเอาไงอ่ะ
คุณเม่นยังไม่ได้ของใช่ไหม
ใช่พี่
ผมมาให้วันนี้เลยเห็น member บอกว่าคุณเม่นจะมา
มาจริงแล้วครับมาวันนี้
อ่าเป็นของเบอร์รี่หนึ่งเซตใช่ไหมครับ
ใช่พี่พี่ ขอค่าส่งคืนด้วย manager มาพอดีเลย พอดีผมสั่ง pre-order ของ photo set แล้วทีนี้ผมรอมาสองเดือนแล้วของไม่ถึงบ้านสักทีผมก็เลยต้องมาทวงเขาเรียกว่าทวงหนี้ค่าส่งด้วยเพราะว่าค่าส่งแพงวันนี้อยู่ดีมันนี้มันร่วมงาน
ค่าส่งห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งครับ แต่แม่แม่มาตอนไหนอ่ะ
ฮะ
แม่มาตอนไหนอ่ะ
เมมมาประมาณบ่ายสองครึ่งครับ
เอ้ามันเคยมาตาม official บอกบ่ายสอง
พอดี late นิดหน่อย
โอเคไม่เป็นไรได้ อันนี้ค่าส่งคืนนะ หน้าเมอรี่โอเคพอดีเดี๋ยวพอดีติดต่อกับ manager นิดหนึ่งเพราะว่า ในกรณีหนึ่งพอดีเราสั่ง photo set แล้วพอดีเพิ่งได้เนาะโอเคผ่านไปนะทุกคนเดี๋ยวไปดูอันอื่นนะก่อนให้พี่เจลเลื่อนเวลาเป็นบ่ายสองครึ่งทาง manager แจ้งมาแล้วนะครับกับตัวเองเลยนะครับ ขออนุญาตมา ตรงนี้กันก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหลบคนก่อน ขออนุญาตหลบตรงนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม อ้าวยังไงดีอะกล้องอยู่ห่างอยู่สองเมตรอ่าแนะนำสักหน่อยนะตอนนี้เราอยู่กับมิราเคิลนะครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ พวกเรามิราเคิลนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสี่เอาแนะนำตัวก่อนทีเดียวทีเดียวทีเดียวลูก
บีบิวมิราเคิลค่ะ ลูกหมีมิราเคิลค่ะ เตยมิราเคิลค่ะ ป๊อปปี้มิราเคิลค่ะ
ป้าหนันมิราเคิลค่ะ
เห็นได้ข่าวว่าตอนนี้จะมีซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ เพิ่งจะเจอ teaser ไป ล่าสุด โปรโมทให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ค่ะก็ซิงเกิลแรกนะคะเป็น pre-debut นะคะ ก็เพิ่งจบ stage ไปเมื่อกี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะปล่อยวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้ค่ะ
ตกเตะมาเรามาดูไม่ทัน
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ดีเห็นแสแตกอ่ะก็แต่ว่าปล่อยยี่สิบสาม teaser ผมได้ยินเพลงจากคุณแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ฟังทัน แต่พอได้ยินแล้วล่ะตอนน้องโชว์แต่ว่าเรามาไม่ทัน
ค่ะก็ไปเอ่อสามารถดูได้ใน LINE Square นะคะ เพราะว่ามีมีคนมาลงคลิปไว้ให้ดูกันได้
อ๋อประมาณนี้ โอเคก็อันนี้เดี๋ยวทำไมเราได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นอุปกรณ์เวลาถ่ายรูปค่ะ
อ้าวจะให้แต่งเขาด้วยเหรอ
แต่งได้ค่ะ ถ้าต้องการ
เดี๋ยวเดี๋ยววงนี้มี photo set ขายยังอ่ะ
อ่า ใกล้เร็วๆนี้ค่ะ ใกล้ๆแล้ว
อ๋อรอเลยเดี๋ยวนี้อันนี้ชุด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 เมียนไหนนี่ตัวนี้
คะอะไรคะ
อันนี้ชุดเมียนไหนตัวนี้ชุดนี้
อ่า เป็นชุดของเพลงซิงเกิลแรกเลยค่ะ
อ๋อชุดซิงเกิลแรกเลยอุ้ย
ก็ใช่ pre-debut ค่ะ
spoil ได้เลยเนี่ย <laughs> นี่นี่เหรอได้ spoil ได้เลยเนี่ยอ่ะให้พี่โชว์มาแล้วตอนนี้อ้าวโอเคเดี๋ยวไม่มีอะไรเดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวเจอกันงานหน้าเดี๋ยววันนี้ยังไม่มีอะไรเพราะว่าเริ่มต้นชุดใหม่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเจอกัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะ support น้องๆต่อไปนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับนี่คือ เวลาเกิดตอนตอนนี้พี่เทลเดี๋ยวขอให้เตรียมตัวก่อนเดี๋ยวไปที่ฝั่งนี้ก่อน เอาแล้วครับตอนนี้เขามารอแล้วครับ ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาอีกวงหนึ่งที่เพิ่งมาเช่นเดียวกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีจะต้องถ่ายภาพน้องแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Wisdom นะครับ โอ้เสียงไม่จ่อเลย Wisdom นะครับเอาละครับก็วันนี้มาทั้งวงไปก่อนนะครับ เราเพิ่ง ตอนเด็กๆอ่ะผมก็เคยติดตามน้องคนหนึ่งเนาะ โอ้ยเสียงเสียงดังมานี่ขอโทษด้วยนะ คือเราก็เคยติดตามน้องคนหนึ่งเนาะของวง Wisdom เมื่อก่อนอ่ะก็เคยไปออดิชั่นไมค์ทองคำเด็กด้วยแล้วพอมาเป็นนักร้องอิสระ จนตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยก็มาเป็นไอดอลแล้วนะครับ ผมอยากเชิญน้องสตางค์ไม้สัมภาษณ์หน่อยครับ ขออนุญาตเชิญน้องสตางค์ไม้สัมภาษณ์หน่อยครับบ้างไหมครับ เดี๋ยวนะ อ๋อคุยกันนิดหน่อยคุยกันคุยกัน สวัสดีครับผม อันนี้น้องสตางค์นะครับผมบอกเลยว่าติดตามน้องจาก YouTube ตั้งแต่สมัยผมมหนึ่งเลยอ่ะ
โอ้โห
ถึงตอนนั้นน้องอยู่ไมค์ทองคำเด็ก
ใช่ ใช่ไมค์ทองคำเด็กซีซั่นหนึ่ง ใช่
จำได้ว่าสตางค์รสลินหรือเปล่าผมคุ้นๆ
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เป็นสตางค์โรสลีนแต่ว่าพอมาอยู่วิดอมก็เป็นสตางค์วิดอมค่ะ
ใช่ใช่เพราะตอนนั้นผมเคยรู้สึกจะเคยมีเพลงลูกทุ่ง อะไรพวกนี้ cover ด้วย
ค่ะ
เออแต่ว่าเมื่อเช้าเมื่อตอนเดินทางก็ได้ยินเพลงสาวสำนวนรถแห่อยู่แถวหนองแซงเพลงเก่าแต่นานมากแล้ว
ใช่เพลงเก่ามากอะนานมาก
ตั้งแต่หนองแซงมาเมื่อเมื่อเมื่อตอนตีสามตีสี่ ช่วงนี้ มีผลงานอะไรอยากจะฝากกับคนดูไหมครับเชิญครับ
ก็ฝากติดตามครอบครัว Wisdom ของพวกเราได้นะคะ ก็จะมีซิงเกิลตอนนี้มีทั้งหมดห้าซิงเกิลใช่ ก็มี อีตาคนนี้ ว่างไหม ว่างไหมโซนเวลาดีๆ แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดเป็นจังหวะหัวใจค่ะ
อ๋อ เสียงข้างหลังอาจจะรำคาญนิดนึงต้องขออภัยด้วยอาจจะไม่ค่อยชัดต้องขออภัยนั้นทุกคนทีนี้ก็ น้องมาตอนไหนครับน้องมาย้ายมาอยู่ตอนวิดดอมเมื่อไหร่ครับ
โอ้ มาอยู่ Wisdom เมื่อไหร่เหรอคะ ก็เกือบจะปีหนึ่งแล้ว ใช่
โอ้ปีหนึ่งนานมากเลยเนาะ โอเคเอางี้แล้วกันเพื่อเป็นการขายให้ผมหายคิดถึงน้องให้คิดถึงน้องสตังขออนุญาตจัดสดสักหนึ่งเพลงให้ผมชื่นใจหน่อย จัดสดเลย <laughs> อ้าวเชิญครับ
ช่วยพูดคำว่ารักช่วยบอกกับฉันที ช่วยทำให้รู้ที Baby do you want to stay with ไม่ต้องการจะเพ้อมีใจทั้งที หากเธอไม่มีใจ Oh no no oh yeah yeah ทุกคนไปฟังกันได้นะคะ
อันนี้เพลงอะไรครับผม
เพลงเวลาดีๆของวง Wisdom ค่ะ
อ๋อของวิดดอมเลยเนาะเดี๋ยวบอกเลยว่าน้องมาทันตอนตอนนี้พอดี โอเค ก็วันนี้ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวให้น้องทำหน้าที่ต่อแล้วต้องขอบคุณน้องสตางค์นะครับ อ่า manager สำหรับวิดดอมนี้ผมสามารถใช้เศรษฐกิจราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ อ่าอ้าวสตางค์หนึ่งใบเอา อ้าวสตางค์หนึ่งใบครับ จัดเลยครับ เริ่มแล้วครับวงแรกครับสตางค์วิสตอมครับหนึ่งใบเดี๋ยวผมสแกนจ่ายครับผม ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ อ่ะอยู่ตายก่อนก็คุณผู้ชมครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเรา เดี๋ยวนะ สตางค์หนึ่งใบ อุ้ยพิมพ์สตอ ไหนๆผมสามารถน้องเขาเยอะแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ถ่ายเซกิกับน้องเขา ก็คงจะ ลำบากอยู่เนาะไม่ได้ support น้องเลยครั้งแรกกับวิดดอมครับอันนี้สแกนนี่ถูกไหมครับ ดูชื่อ ใช่ใช่ สตางค์หนึ่งใบตามนี้นะ อ่าเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อยเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรอตามคิวน้องๆ member กำลังถ่ายคนอื่นอยู่เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวมาดูเบื้องหลังกันในหลังจากนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนตอนนี้ได้ไหมผมก่อน มันจะมาจากไหนครับนี่
พวกพวกเรา One Day Rookie จาก Goodwin Man Music ค่ะ
อ๋อตอนนี้มีผลงานอะไรที่น่าติดตามไหมครับช่วงนี้
เออพวกเราเพิ่งจะเปิดตัวกันไปเมื่อวานนี้เลยค่ะ แต่ว่าสามารถติดตามผลงานของพวกเราได้ในเร็วๆนี้ค่ะ ทาง
ที่ ไอ จี Facebook Twitter Grooving Man ค่ะ
อ๋อ ช่องทางการติดตามของน้องๆจาก The Day The Two Next คือว่าไงครับอ้าวเดี๋ยวให้หน่อยติดตาม
ไอ จี ใช่ไหมคะ
ไม่ติดตามรวมๆเลยทั้งวง
อ๋อ ก็ติดตามได้ทาง
ไอจี Facebook Twitter Grooving Man ค่ะ
อ๋อเอาติดตามไว้เอ๊ะวันนี้รู้สึกว่างานวันนี้มาแค่สามคนเองเหรอครับ
พวกเรามีแปดคนค่ะ แต่ว่าตอนนี้พวกเรามากันเจ็ดคนค่ะ
ก็ไม่เห็นอยู่สามคนตอนนี้
คนอื่นไปกับบูแล้วค่ะ
เอาเหรอเอาแล้วผมมาไม่ทันเลยเนี่ย เรียกเจอบางคน
ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ก็แจกกันจนเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
แวะไปที่บูธได้นะคะ
ค่ะ
ผมได้
ไปที่บูธได้นะคะเผื่อมีขนมเหลือค่ะ
ไปไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่ซุ้มนะโอเคเดี๋ยวหาโอกาสขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคแล้วก็แซงนิดหน่อยเนาะ
สวัสดีค่ะ Fairy Happy Tail ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างเอ่ยน้องมิน
วันนี้อาจจะเปลี่ยนนิดนึงครับวันนี้มารถเร็ว อาจจะดูเบียร์สั่นๆหนาวๆนิดนึงแต่ว่า โอ้ยพอดีพาทำ challenge กัน เรียกได้ว่าในรอบสองปีครับรถเพิ่งกลับมาเดินแล้วก็ในรอบกว่า สี่ถึงห้า ปีที่ผมได้เคยนั่งรถเร็วเข้ากรุงเทพกลางคืน แบบ เพลียๆเนาะว่าส่วนตัวผมเนาะแต่ยังไงก็ไหวครับวันนี้ไหวแน่นอนครับตลอดงานยังยังอยู่แต่ยังไงก็ตาม อาจจะเสียใจไม่ได้ดูไม่ได้ดูโชว์น้อง
อ๋อ
น้องๆแล้วก็พี่ๆสิครับเพราะว่าผมกลับตอนสองทุ่มครึ่ง
อ๋อต้องรีบไปก่อน
ใช่ผมกลับ ต้องรีบไปครับ <laughs> เดี๋ยวมาเจอบูธเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูชุดสองอยู่เพราะว่าเดี๋ยวมาโยดูชุดสองอยู่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมาเปลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวมีเปลี่ยนสลับ member
ใช่ใช่เราความจริงอยู่มีอยู่แค่นี้แต่ไม่เป็นไรอยู่กันนี้เยอะแต่รู้สึกว่า
วันนี้มี
ตอนนี้มี
มี photo set เซตใหม่นะคะ เป็น photo set พิเศษ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเห็นมีคนเห็นคนน้องเกี่ยวว่าเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรเอ่ย
เขาบอกว่าเอาไปบูชาหรือเปล่า
ใช่ ให้เอาไปบูชา ดูมันดีขนาดนี้มันต้องเอาไปบูชา เนี่ย
อันนี้จะบูชาพระเครื่องเท่าไหร่ครับ
อันนี้นะคะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่พระเท่าไหร่ครับ
ไม่มี เอาไปเอาไปบูชาแบบว่าเป็นคลีโอพัตรา
เอางั้นเลยนะอู้เท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้สี่ร้อยแต่ว่าถ้าเป็นอันนี้สองใบ ถ้าเป็นอันนี้สองใบจะสามร้อยห้าสิบได้สองใบ
เอางั้นเลยเหรอโอ้
อ่า
อย่างนั้นอ๋อ โอเคก็จะประมาณนี้
แต่ว่าถ้าถ้าใบเดียว
อ่าแล้ว
ถ้าใบเดียวจะเป็นสองร้อย
แล้วสองใบเหลือสามร้อยห้าสิบ
ใช่เป็นแบบเซตขายเป็นเซต
ถ้าเป็นกรุ๊ปอย่างนี้นะครับเท่าไหร่ครับผม
อันนี้เหรอ
ไม่มีกรุ๊ปไหมอ่ะกรุ๊ป
มีมีมีกรุ๊ป
ถ้ากรุ๊ปเท่าไหร่ครับ
รวมรูปรวมเท่าไหร่แล้วนะ
พี่ดัตเท่าไหร่
รูปรวมจะเป็นห้าร้อยบาท เพราะว่าแบบ
ห้าร้อยบาทรวมสุด
all member เซเว่นมาก
ข้างล่างเลยนะเนี่ยเห็นว่าอะไร
ใช่เป็น Happy Tail เป็น Special Event เป็น Arabian Dreams
อ๋อ
อ่า อันนี้รวม
ก็จะประมาณนี้สวัสดีครับพี่ กุ้งโอ้มาทุกสองเดือนเราก็ เพิ่งได้มีโอกาสได้มาพฤษภารู้สึกปีนี้โอเคอยู่นะ ยังไงให้เข้มงวดเรื่องพวกนี้หน่อย จริง
ก็เข้มงวดตลอดอ่ะก็ก็ดูสิเข้ามาถ้าไม่มีผลตรวจเขาก็ไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในยุค New Normal ซึ่งเราก็ มีมาตรการอย่างเข้มงวดเรามีการเว้นระยะห่างแล้วก็จำกัด member แต่ละวันแต่ละบูธด้วยเช่นกันว่าแต่ละวงก็
ส่งผลตรวจหมด ใครตรวจไม่ผ่านมาไม่ได้
ไม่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 งั้นไม่อย่างนั้นคือแบ่ง member แบบ
อ๋อ ใช่ทยอยลงไม่ลงแบบ
วงใช่ ไม่ลงหมดบางในบางวงเนาะ
สลับสลับสลับกันลง
เพราะเราก็เนื่องจากจำกัดพื้นที่นะครับโอเคไว้ก่อนคุณนะครับ <laughs> แกเขาเขาจะไปจัดบูธต่อเพราะว่าเมื่อกี้เราสัมภาษณ์กับพี่กุ้งคุณนิต้านะครับเป็นผู้บริหารของการจัดงาน Idol Exchange นะครับขอบคุณด้วยนะครับยังไงก็ตามก็ฝากยังไงเดี๋ยว support น้องๆพี่ๆทุกคนอยู่ วงนี้เอาเต็มที่วันนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรอะไรเพราะว่าเราอันนี้แล้ว
ไม่เป็นไรมาแบบมาหามาให้กำลังใจ
เสียใจเมอร์รี่ติดภารกิจครับ
ใช่วันนี้เมอรี่ไปเอ่อไปออกงานแสดงดนตรีของมหาลัย
อ๋อประมาณนี้เนาะ
ใช
มีธุระส่วนตัวที่นี้
่ ภารกิจทางการศึกษา
ภารกิจ โอเคประมาณนี้นะครับก็ก็เลยเสียดายกะว่าจะมาซีกิกับเมอร์รี่อยู่แล้วหรือไม่เป็นไร อ่าแต่ถ้า รอหลอมรออีกล็อตหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวรออีกเซตหนึ่ง
คิตตี้คิตตี้สามโมงครึ่งตอนเย็น
ใช่
บ่ายสามครึ่งเดี๋ยวรอคิตตี้ตัวต้นตาลพิมมี่ไฟรี่เคยซีกิหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเหลือคิตตี้กับ
เมอรี่
เหลือเมอร์รี่ไม่งั้นครบวง
อ่า รอรอรอคิตตี้ เดี๋ยวคิตตี้มา
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยต้นตาลต่อโอเคเดี๋ยวไว้ก่อนนะ <laughs> เพื่อนจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือ Pop Up นะครับผม วง Pop Up นะครับ เพื่อนจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอุ้ยใกล้เกินไป โอ้โหสุดยอดเลย สวยงามทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับน้องๆกันเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผม
อะไรอ่ะ
เราอยากซีแซเรื่องนี้มาก คนก็ถามมาว่า
ว่า
ทำไมดื่มเป๊ปซี่แม็ก มันไม่ดีหรือว่าอย่างไรตอนครั้งที่แล้วผมฟังไม่ทันครับ
เพราะว่าชอบกินแบบ original แบบมีน้ำตาลปกติ
คือคือถ้าเรากินแบบไม่มีน้ำตาลแล้วมันจะรู้สึกยังไง
มัน มันมันแบบมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นแบบสารให้ความหวานปลอมอ่ะ ไม่ชอบ
อย่างนั้นเหรอ
ใช่ชอบน้ำตาลจริง
ถ้าเป็นถ้าแบบเทียบหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งจะเป็นเซเว่นออฟฟรีไฟเบอร์อันนี้เคยกินไหม
ๆ ไม่เคย
ทำไมวงนี้กินน้ำอัดลมเก่งจังเลยมันเหมือนพวกผมเลยเนี่ย
ก็ชอบ แค่นั้นแหละ
เติมน้ำตาไว้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช่
นี่ขนาดตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาได้กินน้ำลมแทนเลยเพราะว่าผมเพลียมาก
เราต้องเติมน้ำตาลเข้าเส้นเลือด
โอ้เอางั้นเลยเหรอ แต่ว่าพอสายๆกินไก่รอเลยไปกินจะกัด ก่อนมา
ก็ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว ลมแรงลมแรงลมแรง ลมแรงพี่ลมแรงครับ เรียบร้อยฝนตกแล้วครับโอ้ยลมแรงมาก ฝนตกแล้วและลมแรงมากตอนนี้เก็บฉากเลยนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับที่มาบุญครอง ตอนนี้ครับ ฝนตกแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ลมแรงมากแทบจะฉากหลังนี่ก็ทนไม่อยู่แล้วครับตอนนี้เอ้ยวงลงลงโอ้ย เห็นว่าตอนนี้ฉากบางจุด เริ่มจะล่มแล้วนะครับ <laughs> เอาแล้วครับตอนนี้ฝนตกลมแรงมากครับ ไม่พอไม่อยู่แล้วครับเห็นบางวงเอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ต้อง ทำการโอ้ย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 ฝนสาดแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ฝนสาดกลายเป็นไอ้น้ำแล้วครับตอนนี้ในวงในงานตอนนี้ครับ ตอนนี้บางวงต้องช่วยกันแล้วนะครับ ฝนตกครับอุ้ยฟ้าพืบเมื่อกี้นี่ โอ้ยลมทุกคนทุกคนครับตอนนี้ โอ้ยตายตายตายงานงานพังหมดแล้วครับตอนนี้ ตายแล้ว งานล่มแล้วครับตอนนี้ ไม่ทันแล้วครับตอนนี้ หลายวงนี้ก็เริ่มจะเลื่อนวายแล้วครับการจะถ่ายตังๆนี่ตังๆไม่รู้มาหรือยังนะครับตังๆอันนี้วงวงจบนะครับนี่คือวง อะไรนะ วงอะไรนะ อ่าเบอร์รี่เบอร์รี่นะครับ <laughs> บอกมาน้องๆครับฝนตกครับตอนนี้ โอเคครับแม่ แต่สวยแล้วนะครับเห็นว่ามีเมมสิบแปดคนแต่มาจริงสิบห้าครับ โอเค แม้ฝนตกตอนนี้ก็ไม่หวั่นนะครับงานยังคงดำเนินต่อไปครับแต่ว่าต้องสู้ให้ถอยครับ สู้ต้องไม่ถอยครับตอนนี้ โต๊ะที่อยู่ริมนี้คือต้องอพยพละเพราะว่า ต้มกันแล้วครับ ต้องขยับแล้วครับตอนนี้ แต่ขณะนี้นะครับเดี๋ยวผมไปรอที่หน้าเวทีเดี๋ยวจะได้ชมต่างๆนะครับ แต่วงนี้ใกล้จบแล้วนะครับนิดเดียวเอง ผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อยู่ดีๆผมแจก photo set แล้วผมได้ เอส อาร์ ของไอยูมูครับ
เอ๊
เพราะว่าผมหายไม่ทันนะครับแล้วผมเปิดได้ไม่มีมือจริงๆ
นี่แบบมันไคลแม็กซ์มากเลยเนี่ยมันน่าจะใบสุดท้ายแล้ว
ทำไมไม่แฟรี่คุณ
โอ้ เราได้เราไม่ดีตรงไหนอ่ะ
คุณ ไม่ว่าการแต่พูดถึง <laughs>
โอ้
โชคดีไปอ้าวเดี๋ยวนะ
ไหนได้อันไหนไป
เคลียร์ก่อนรอบสุดท้ายจริงๆเหรอ
น่าจะนะเพราะว่ามันน่าจะออกไปเยอะแล้วอ่ะมันออกไปประมาณใบสองใบแล้วมันมีแค่สามใบอ่ะ
เหรอ
ใช่
อ๋อที่เป็นล็อตของนี่เหรอ
ใช่เซ็ตชุดเนี้ยมันมีแค่สามใบต่อ member เหมือนจะออกไปแล้วสองอันเนี้ยใบสุดท้ายมั้ง
โอ้โห โอกาสแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่รู้ไงเราเพิ่งซื้อในเซตที่สอง อันนี้เซตแรกไปซื้อหน้าเฟรรี่หน้าสองไปใส่หน้าเมอรี่ไปก่อน
ใช่ โชคดีมากเลยเย
อยู่ดีได้เฉยแน่นอนเดี๋ยวฝากติดตาม
้
support น้องๆพี่ๆต่อไป
ได้ค่ะ
แปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่งเวลาเดิมตั้งแต่ซิงเกิลที่สามแล้ว
ได้เลย
จะถึงเชเชอร์ผมเปิดทุกวันเอวีออกก็รอลุ้นกันเอ้ารับหน่อยแล้ว
ได้เลยเหรอ เย้
หน้าหนึ่งใบโอเคทำหน้าที่กันต่อไป
เราอยากถ่ายแบบพูดถึง
ครับใกล้แล้วทิ้งท้ายแล้วทิ้งท้ายแล้ว
อยากแบบ
เอาละครับก่อนเดินอุ้ยพอมีเธอที่เซกิเอาคนที่พูดไม่เก่งดีกว่าว่ะเดี๋ยว
คาดหวังกับคนอื่นแล้วกันนะ
ไม่คาดหวังอะไรละ เรียวเสือครับ
ครับ
ในฐานะที่เรียวเสือพูดไม่เก่งอยากจะพูดปิดท้ายโปรโมทผลงาน โปรโมทผลงาน
เฮ้ย เขาบอกฉันพูดไม่เก่ง
เอาจริงเนี่ย เห็นเห็นเห็นแต่ไลฟ์แหม
ว้าว ฉันรู้สึกตกใจเขาบอกว่าฉันพูดไม่เก่ง
<laughs> อาจจะดูแลๆดูดีอ่ะไม่เป็นไรอ่ะฝากผลงานอ่ะโปรโมทให้พวกเราหน่อยครับผม
อ่าก็สำหรับผลงานพวกเราตอนนี้นะคะเพลงของพวกเราเพลงซิงสี่ชื่อเพลงว่า Treasure เนาะเพลง Treasure ตอนนี้ลงสตรีมมิ่งแล้วนะคะดูได้ทุกช่องทางเลยสำหรับใครที่ยังรออยู่นะตอนก่อนหน้านี้งานก่อนหน้านี้เราบอกว่ายังไม่ลงใช่ไหมแต่ตอนนี้เราลงเรียบร้อยแล้วนะอย่าลืมไปฟังกันได้นะคะชื่อเพลงว่า Treasure
พวก YouTube YouTube Music อะไรพวกนี้เฮ้ยยังไม่ลืมเปิดทุกวันผมเนี่ยเปิดแต่สิ่งสาม
ใช่
สิ่งที่สี่พอ เอ็ม วี ออกผมก็เปิดทุกวันเช้าแปดโมงครึ่ง
ไอ เพลงที่สี่อ่ะ เอ็ม วี ยังไม่ออกแต่ว่าลงสตรีมมิ่งแล้ว
เข้าใจอันนี้อันนั้นเปิดรอไปก่อนแปดโมงครึ่ง ถึงแปดโมงสามสิบสี่ก็ติดข่าวต่อเลย
ส่วน เอ็ม วี รอก่อนนะ ตอนนี้ได้คิวถ่ายแล้ว ใกล้ได้ถ่ายแล้ว รอสักพักหนึ่งนะ
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันทีมงานแล้วก็ manager แล้วก็ทีมงานทุกท่าน โอเค ขอให้โชคดี
ครับใครอยากรอก็
รอดูอยู่ครับ
รอดูในช่อง YouTube ของพวกเราเนาะเพราะเราจะลงในช่อง YouTube นะ
ช่องอะไรครับ
เอ็กซ์มินิเดอร์
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องอะไรช่องอะไรเร็ว
ฮะ
YouTube ช่องอะไร
ชื่อช่องว่า Happy Tail ที เอช
มีช่อง YouTube ของคิตตี้ด้วยนะคะ
อ้าวมีด้วยเหรอ
ใช่ เป็นช่องส่วนตัวของพี่คิตตี้
Kitty Official
พี่อายุก็มีช่องส่วนตัวนะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับทำไมตัวตัวตัวคุณคิตตี้สูงกว่าผมมาก บอกว่าจิ๊ดเดียวบอกว่าจิ๊ดเดียวอ่ะ
รองเท้ามันสูงด้วยแหละ
ซะอย่างนั้นโอ้โห
ไป
โอเคจากลาเดี๋ยว
บ๊ายบาย
<laughs> เดี๋ยวจะไปปิดคลิปหน้านอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละก็ตอนนี้เรียกได้ว่าช่วงเย็นๆรถติด อากาศเย็นสบายแล้วก็ก่อนหน้านี้ฝนก็ตกหนักมาก หน้างานคือแบบคึกคักกันเลยทีเดียว <laughs> อาจจะชุลมุนนิดหน่อยนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปแบบจัดเต็มนะครับกับ Idol Exchange ในรอบเดือนพฤษภาคมห้านะครับ อีกสองเดือนเจอกันใหม่เดี๋ยวมารีวิวงาน Idol Exchange กับ Vlog ชุดเต็มอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามา ติดตามเบี้ยวเต็มกันชุดใหม่เนาะ ยังไงก็ตามเขียนภาพกันใดขออภัยณที่นี้ด้วยขอบคุณคนที่ถือกล้องอยู่นะครับพี่พีแอดมินพี ฝากไว้ด้วยกันละกันมี TikTok ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเบื้องหลังเดี๋ยวผม แอดอะไรนะพีอะไรนะสองห้าสี่สองเหรอ
แอดแอดมินพีจ้า
แอดมินพีนะเอาชื่อนี้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวส่งไปให้กันแล้วกันขึ้นฝากขึ้นในคลิปด้วย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมเป็นคนตัดเดี๋ยวผมจะลงใต้คลิปชั่น มีที่ช่องทาง TikTok ไหมเดี๋ยวนี่แหละเนาะตามนี้นะครับทุกคนเจอกันอีกสองเดือนเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวตัดให้แล้วอะไรให้ดูกันแล้วกันนะทุกคน ขอบคุณครับสวัสดีครับลาก่อนครับ Idol Exchange ในครั้งนี้ครับเดือนพฤษภาคมหกห้าครับผม ขอบคุณ member ขอบคุณวงไอดอลทุกท่านนะครับที่เขาเรียกว่าได้รับให้ผมได้สัมภาษณ์นะฮะก็เรียกได้ว่า ประทับใจครับมีคนถือกล้องให้แล้วก็ได้ช่วยสัมภาษณ์ งานต่างๆแต่ละวงเนาะผมก็คิดถึงน้องๆทุกคนพยายามให้เข้าถึงทุกวงครับแต่ว่า ในเนื่องเวลาจำกัดแล้วก็ เรื่องของไอซีจริงๆช่วงฝนตกเนาะ ง่ายๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย